หยุดกดกดร้ายกว่าฟุ้งร้ายกว่าความฟุ้งเพราะความฟุ้งนี่ยังมีโอกาสให้เราหยุดได้บ้างเป็นช่วงๆไป และเบากว่ามีโอกาสสบายบ้างมีโอกาสฟุ้งบ้างมีโอกาสหยุดมั่งแต่หยุดกดนี่ติดลึกจริงๆมันจะติดลึกไปจนกระทั่งถึงเรามีประสบการณ์ภายในมันจะลุ้นติดเป็น10 ปีเลยถ้าไม่มีใครไปแกะก็ยิ่งกว่านั้นตรงนี้สำคัญทีเดียวหยุดกดกดหยุดแล้วลุ้นแก้ยากหน่อยแต่ก็ต้องแก้ไม่มีทางเลือกมีแต่ต้องแก้อย่างเดียวไม่งั้นภาพนิมิตนี่จะหยาบถึงชัดก็หยาบและตื้อตันแคบยิ่งทำยิ่งแคบแคบแคบไปแล้วไม่มีความสุขแล้วก็รู้เห็นจะไม่ค่อยถูกต้องมีแต่ความมันที่ดันเข้าไปข้างในดันส่งกายเข้าไปแล้วไม่ได้อะไรแก้ต้องรีบแก้ตรงนี้อย่าลืมหลักหยุดนิ่งเฉยอย่างสบายๆไปเรื่อยๆแล้วทำบ่อยๆทำให้ชำนาญตรงจุดที่เราเคยละเอียดที่สุดให้เป็นจุดเริ่มต้นของครั้งต่อๆไปไม่ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ถ้าเราสามารถทำถึงจุดนั้นได้เช่นเราสามารถเข้าไปถึงดวงธรรมไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาเริ่มต้นฟุ้งใหม่แล้วฟุ้งน้อยจนกระทั่งไม่ฟุ้งแล้วทั้งดวงธรรมเกิดอย่างนี้อาการประสาทเกิดแล้วปั๊บปุ๊บก็ถึงดวงได้เลยนะพอเราเห็นกายมนุษย์ละเอียดแล้วก็ล่าสุดสมมติชั่วโมงที่แล้วเราถึงกายมนุษย์ละเอียดเราก็รักษาครั้งต่อไปเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆ ตรึกไว้ตรงนั้นไว้เรื่อยๆแต่เราเข้าถึงองค์พระแล้วก็อยู่ที่กลางองค์พระเราก็ตั้งกายได้ทำได้แค่ไหนที่ถูกต้องแล้วก็รักษาตรงนั้นเอาไว้ในอิริยาบถอื่นแล้วถึงเวลามันก็ปุ๊บต่อกันไปยกเว้นมันหลุดออกมาถ้าเรารักษาไม่ได้หลุดออกมาเราจึงมาเริ่มต้นใหม่อย่างสบายๆเพื่อไปถึงจุดนั้นแล้วก็ทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นล่าต้องให้เป็นจุดเริ่มต้นในครั้งต่อๆไปถึงจะก้าวหน้ายกเว้นเรารักษาไม่ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นในอิริยาบถอื่นต้องทำอย่างนี้อย่าให้มันเสื่อมลงมาอย่าให้มันถอยหลังให้รักษาที่มั่นถ้าเราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าต้องรักษาที่มั่นอย่าถอยหลังแต่ถ้าถอยหลังก็ช่างมันเราก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆโดยการหยุดนิ่งเฉยอย่างสบายก็ทำอย่างนี้ ง่ายๆสิ่งที่เราเห็นล่าสุดให้เป็นจุดเริ่มต้นของครั้งต่อต่อไปทำอย่างนี้อารมณ์มันจะได้ต่อเนื่องสบายไม่ใช่ว่าเราเรียนไปถึงโน่นป.6 วันรุ่งขึ้นเลยมาเรียนอนุบาลใหม่อะไรอย่างนี้เพราะนั้นต้องอย่างนี้นะจ๊ะสิ่งที่เราเห็นล่าสุดให้เป็นจุดเริ่มต้นของครั้งต่อต่อไป